ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนอนุบาลกับครูบลูค่ะ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ หน่วย ฟ้าชื่นฝนฉ่ำค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูบลูอีกแล้วนะคะ ฮัจจิ้ว อ่าไม่ค่อยสบายนิดหน่อยค่ะ แต่วันนี้นะคะครูบลูก็มีกิจกรรมสนุกๆนะคะ ก็คือกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ มาให้เด็กๆนะคะ ได้ร่วมสนุกกันด้วยค่ะ อุ้ย เพื่อทำให้เด็กๆนะคะ แข็งแรงนะคะจากไข้หวัดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวครูบลูก็จะไปเต้น พร้อมกับเด็กๆเหมือนกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ เราจะไปออกกำลังกายกันนะคะ เพื่อให้ร่างกายของเราแข็งแรงนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปกันเลย
ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอน้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามา เข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นแม่ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอน้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามา เข้ามารวมตัว กันมาผูกสัมพันธ์เป็นแม่ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะของเรา เอ๊ะ เด็กๆจำได้หรือเปล่าเอ่ยว่า เพลงที่ครูบูเนี่ยพาเด็กๆทำกิจกรรมนี้คือเพลงอะไรคะ ใครจำได้บ้างนะ เราเต้นทุกอาทิตย์เลยนะ ตอนเช้าๆเนี่ย โอ้ เก่งมากเลยค่ะ นั่นก็คือเพลงฉันคือเมฆนั่นเองใช่ไหมคะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ใครที่จำท่าเต้นได้นะคะ แล้วก็เต้นตามครูบูได้เนาะ อย่าลืมนะคะ อัดคลิปวิดีโอนะคะ มา ให้ครูบูกับเพื่อนๆดูด้วยนะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ ครูบูก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ และเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมนะคะ ครูบูฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ ช่อง YouTube นะคะ ห้องเรียนครูบูให้ด้วยนะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ